เล่าข่าวเล่าเรื่องเมืองไทย ชาเนล ฝากกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวทุกวัน กดไลค์ และพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ ห้ามนัดรับส่งของข้ามรั้วทางเข้า บี ที เอส หลากทัศนะ เหตุผลด้านความปลอดภัย หรือกังวลเรื่องรายได้ ผู้ดูแลเพจ เฟซบุ๊ก รถไฟฟ้า บี ที เอส แอท บี ที เอส สกายเทรน เผยแพร่ภาพและข้อความเตือนผู้โดยสาร ไม่อนุญาตให้นัดรับ ส่งของบริเวณประตูทางเข้าและออกสถานี ช่วงบ่ายวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมย้ำเพิ่มเติม หากต้องการส่งของหรือรับของ สามารถแตะบัตรเข้าออกให้อยู่ในเขตเดียวกัน สะดวกในการพูดคุย และไม่เป็นการกีดขวางผู้โดยสารท่านอื่นด้วยนะครับ เพียงไม่กี่ชั่วโมงที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าว มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก กดแสดงความรู้สึกและแชร์ข้อความไปกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครั้ง ส่วนท้ายโพสต์มีผู้แสดงความเห็นเกือบหมื่นราย แต่ส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่า บี ที เอส มีเหตุผลอะไรในการห้ามรับส่งของบริเวณสถานี โดยผู้แสดงความเห็นจำนวนหนึ่งคาดเดาว่า บี ที เอส เป็นห่วงเรื่องความสะดวกและความปลอดภัยของผู้โดยสารที่ต้องการเข้าและออกสถานี เพราะการนัดรับส่งของอาจกีดขวางทางผู้อื่นได้ ขณะที่ผู้แสดงความเห็นรายอื่นมองว่า ผู้รับส่งของส่วนใหญ่มักจะเลี่ยงไปเจรจากันบริเวณรั้วกั้นด้านข้างประตูเข้าออก หรือช่องขายตั๋ว ทั้งยังใช้เวลาไม่นาน จึงไม่น่าจะกีดขวางการเข้าออกสถานีของผู้โดยสารคนอื่นๆ และมีผู้ตั้งข้อสังเกตอีกจำนวนหนึ่งว่า บี ที เอส แนะนำให้แตะบัตรเข้าออกให้อยู่ในเขตเดียวกัน น่าจะมีเหตุผลเดียวกับรายได้ที่จะเพิ่มขึ้น หรือลดลงจากการที่ผู้นัดรับส่งของจะแตะหรือไม่แตะบัตร ส่วนผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกจำนวนหนึ่งมองว่า ถ้า บี ที เอส ต้องการให้คนแตะบัตร โดยไม่คำนึงถึงการหารายได้เพิ่ม ควรผ่อนผันเรื่องค่าใช้จ่ายเช่น ไม่คิดเงินกรณีที่แตะบัตรเข้าออกสถานีเดิมภายในเวลาไม่กี่นาที เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบผู้ใช้บริการมากเกินไป โดยหลายคนมองว่าที่ผ่านมา บี ที เอส คิดค่าบริการบัตรรวมสถานีไฟฟ้าที่ยังไม่เปิดบริการ แต่ผู้โดยสารไม่อาจเรียกร้องอะไรได้ เช่นเดียวกับที่รถไฟฟ้าขัดข้อง หรือปิดให้บริการโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ก็ไม่ได้มีการเยียวยาผู้โดยสารอย่างทั่วถึงแต่อย่างใด รถไฟฟ้าสิงคโปร์ก็มีกฎห้ามแบบนี้ แต่ก็ยังมีคนทำอยู่ประปราย การออกกฎห้ามรับส่งของข้ามเขตชำระเงินบริเวณรถไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะที่สิงคโปร์ก็เคยถกเถียงเรื่องนี้กันมาก่อน แม้ว่ากฎดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้มานานแล้วตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบ แต่การติดต่อสื่อสารและการค้าส่วนบุคคลที่เติบโตขึ้นในยุคหลัง ทำให้มีการนัดรับส่งของบริเวณรถไฟฟ้ากันมากขึ้นกว่าเดิม จนเป็นเหตุให้การรถไฟฟ้าสิงคโปร์ เอส เอ็ม อาร์ ที ติดป้ายเตือนผู้โดยสาร เรื่องห้ามนัดรับส่งของบริเวณประตูกั้นทางเข้าออก ระหว่างพื้นที่นอกสถานีกับเขตชำระเงินในสถานี เว็บไซต์ New Straits Times สื่อสิงคโปร์รายงานว่า มีผู้สังเกตเห็นป้ายเตือนนี้ที่สถานีรถไฟฟ้า Beauty World เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะก่อนหน้านี้ผู้ที่ทราบเรื่องกฎดังกล่าวไม่ได้มีจำนวนมากนัก ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสาธารณะ แต่ช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา มีการนัดรับส่งของเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสถานีขนาดใหญ่ที่มีผู้โดยสารเข้าออกเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ทำให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายเตือนให้ชัดเจน ส่วนการรายงานข่าวของ Today Line สื่อสิงคโปร์อีกแห่งหนึ่งระบุว่า เคยมีผู้ร้องเรียนให้ทางการสิงคโปร์ชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจน เรื่องกฎห้ามรับส่งของข้ามเขตชำระเงินบริเวณสถานีรถไฟฟ้า ทั้งยังมีผู้ที่เคยถูกปรับเงินจากการกระทำดังกล่าวมาแล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งคณะกรรมการการขนส่งทางบก แอล ที เอ ของสิงคโปร์อธิบายว่า กฎดังกล่าวมีขึ้นเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของผู้โดยสาร หากมีผู้รออยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าเป็นเวลานาน เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบเพื่อป้องกันเหตุน่าสงสัยหรือเหตุร้าย อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าในสิงคโปร์จำนวนหนึ่งยืนยันว่า การบังคับใช้กฎดังกล่าวแตกต่างกันไปตามสถานี เพราะยังมีผู้นัดรับส่งของกันอยู่ในบางสถานีที่ไม่ได้มีผู้โดยสารมากนัก จึงเหมือนการผ่อนผันให้กระทำได้ในบางพื้นที่ ซึ่งอาจสร้างความสับสนให้กับผู้โดยสารได้
เล่าข่าวเล่าเรื่องเมืองไทย ชาเนล ฝากกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวทุกวัน กดไลค์ และพูดคุยกับเราในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ